เป็นฐานที่ยศะ,ะสำเร็จพการทหารขารวาดก็สำเร็จทหารได้ทหารได้ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องสะเจดีเป็นที่ยสะกุลบุตรนั้นได้อุทานว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้องได้เดินทางมา วิเจ้าก็ประทับนั่งอยู่บอกว่าที่นี่ไม่บุนบายที่นี่ไม่ขัดข้องเธอจถึงเข้ามาเถิดเราจะแสดงธรรมให้เตอฟังยศกุลบุตรก็เข้ามาอกว่กแสดงรูปพิถายศก็ได้สําเร็จสวดดาวบันหลังจากนั้นมาพ่อก็ได้มาก็ได้แสดงธรรมอีกรอบหนึ่งปิดด้วยยศศรีทำให้ยศก็ได้สำเร็จเ,เป็นพระละหัน ก็ถือว่าเป็นที่ที่ความสำคัญในบริเวณสถานที่ปตาศิิปธนะมันก็ถาวยูวันแล้นั้นก็เป็นบุญคันทกุดีของพุทธเจ้าพุทธเจ้าก็ได้ประทับอยู่ตรงนั้นแต่ว,ว่าในครั้งก่อนก็ไม่ได้มียิ่งใหญ่แต่ว,ว่าก็จะมาสร้างในสมัยพระเจ้าโสมหาราชยุค235 อันนี้เป็นธรรมราศิกษาสุขเป็นสถานที่พระเจ้าแสดงอนัตตลักษณคณสูตรเป็นอนัตตลักษณคณสูตรมีพูดถึงรูปขะนาโดสักินาโมหกินาโดปสกินาพูดถึงรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตาานตารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ให้ตนก็ทำให้พระลรหันได้พระทั้งห้ารูปยากรธัญญะวัปปะปัติยะอาหานามะอจฉิได้พระละหันในสานที่ต,ต,ต,ตร,รตงนีจ้จึงเป็นส่วนสำคัญครับแล้วก็มีพระลรหันชุดแรกในสถานที่ตรงนี้ค มีความเด็กก็เป็นเนพระเจ้าสุหาราก็ได้สร้างสถูปที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่มีพระพุทธมีพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็มีพระอรหันต์ตถาคกให้เกิดขึ้นในสถานที่มีความาเรียกว่าความสวยงามแล้วก็บ่นคงใน ปรารตนาใยให้ศาสนามั่นคงแล้วก็ได้หมุนคงจากคงล้อให้ <c oughs> ไปสู่ที่ต่างๆก็ได้อาศัยที่แห่งนี้ไปประเทศต่างๆี่ก็มีความสุขความเจริญอาศัยหลักของพระพุทธศาสนาธรรมะของพระองค์ที่ สิปัตนะบรืกธายวันใงพารณาณสีนั่นก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญก็เราก็ได้มาบูชาสการะาปฏิบัติก็ได้รู้ในส่วน <c oughs> ที่เห็นธรรมะสิ่งใดที่ควรเราปฏิบัติสิ่งใดที่ควรละแล้วก็จะได้ ดูยิ่งแล้วก็ได้นำสิ่งดีๆไปดำรงชีวิตปฏิบัติธรรมะให้ชีวิตเราจะเดิญรุ่งเดือนธรรมะเราได้ไม่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าไม่ทุกข์ยากแล้วก็มีสติปัญญามีความพอเพียงพอใช้พอกินตามสภาพเราก็คิดดูบุญกุศลที่เราได้ทำได้สร้างเราก็จะได้ ไม่ได้เดือดร้อนจนเกิน,เกนไปไม่ได้ทุกข์จนเกินไปอันนี้ก็เป็นส่วนสําคัญที่เราได้มาดูมาเห็นมาศึกษาแล้วก็นำธรรมะที่เราได้ศึกษาแล้วนําไปใช้ในวิถีชีวิตก็จะเป็นความสุขคเจน